ได้ลดอีกลง นะโดยวิธีการเราเปลี่ยน ทางที่จะยากขึ้นชัดเจน นะแต่ว่ามันเป็นอยู่ มั่นใจที่ผมการเสิร์ฟ นะเราเสิร์ฟเราเมื่อไหร่เราก็ตาย
โดมินิกันนะคะว่าระบบแล้วก็เป้าหมายของทีมเรานี่คืออะไรยังไงอะค่ะ เรื่องเสิร์ฟก็คือทุกทีมเหมือนกันอย่างทุกทีมที่เล่นกับเราเขาก็เน้นเสิร์ฟอย่างเราจะเล่นกับบราซิลวันพรุ่งนี้เราก็ต้องเน้นเสิร์ฟเหมือนกันเพื่อทำลายเกมรุกของเขาเพราะของเขาค่อนข้างที่จะแบบหนักมาก ก็คือเรื่องบล็อกค่ะเพราะว่าเขามีเบส middle block นะคะแล้วก็มีกาบี้นะคะก็คือหัวเสาของเขาดังนั้นแล้วเราต้องทำลายเกมรุกของเขาด้วยการเสิร์ฟค่ะ
น้องๆได้
ค่ะก็ดูนะคะดูทุกคนเต็มร้อยค่ะดูทุกคนพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนแล้วก็กลับมาเล่นใน speed แล้วก็แบบแผนของเราเพราะวันนี้เรากลับมาแก้ไขในจุดที่มันบกพร่องเนาะแล้วเราก็พร้อมที่จะสู้วันพรุ่งนี้ค่ะขอขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอนะคะแล้วก็ยังไงพรุ่งนี้ก็ฝากติดตามชมและเชียร์พวกเรานะคะเราแข่งกับบราซิลวันพรุ่งนี้นะคะยังไงก็เชียร์ค่ะสนุกเหมือนเดิมค่ะฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆด้วยนะคะ
ขอบคุณ